ท้องฟ้ายามเย็น ทุ่งข้าวสีทองสะท้อนแสงตะวันสุดท้าย เสียงจักจั่นร้องระงม ดาวน้อยนั่งอยู่ริมคันนา มองดวงอาทิตย์ที่กำลังลับฟ้า สวยจังเลย เธอกระซิบเบาๆ ขณะสายลมพัดเส้นผมให้ปลิวไหว ภายในกระท่อม มีเพียงตะเกียงน้ำมันหนึ่งดวง ยายคำกำลังนั่งเย็บผ้าเก่าๆ ดาวน้อยช่วยพัดลมให้ยายพลางยิ้ม ยายวันนี้ดาวเห็นนกบินกลับรังเยอะเลย เหมือนเขามีบ้านอบอุ่นใช่ไหมจ๊ะ ยายหัวเราะเบาๆ ใช่สิลูก แล้วเราก็มีบ้านที่อบอุ่นเหมือนกันนะ กลิ่นหอมของข้าวต้มลอยฟุ้ง ดาวน้อยตักใส่ถ้วยให้ยายอย่างระมัดระวัง ยายจ๋าข้าวเราจะหมดหรือยัง ยายคำยิ้ม เหลืออีกนิดเดียวลูก แต่ยายไม่หิวหรอก ดาวน้อยรู้ว่ายายโกหก เพราะยายชอบตักให้เธอก่อนเสมอ ดาวน้อยออกไปนั่งหน้ากระท่อม มองดาวนับพันบนท้องฟ้า เธอพูดกับฟ้าว่า สักวันหนึ่ง หนูอยากเป็นดาวดวงเล็กๆ ที่ส่องแสงด้วยตัวเอง ดาวน้อยเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ เธอยิ้มและยกมือลงแตะน้ำ หนูจะส่องแสงเหมือนดาวบนฟ้าให้ได้ ถึงจะอยู่ในทุ่งนาก็ตาม เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนสาดเข้าหน้าต่างไม้ ดาวน้อยรีบลุกขึ้นกวาดบ้าน หุงข้าว แล้วเตรียมน้ำให้ยาย ก่อนจะไปช่วยเก็บรวงข้าว เธอทำทุกอย่างด้วยรอยยิ้ม เพราะรู้ว่ายายเหนื่อยมาก ท้องนาเขียวสด ดาวน้อยเดินเท้าเปล่าบนคันนา เธอมองดูรวงข้าวที่กำลังโอนเอ็นไปตามลม สวยจังเลย เหมือนคลื่นในทะเลเลยนะยาย ยายหัวเราะ ท้องนาก็คือทะเลของเราไงลูก เด็กหญิงช่วยยายดึงหญ้าในนา เหงื่อไหลอาบหน้าแต่เธอไม่บ่น เห็นเพื่อนๆบางคนมีรองเท้าสวยๆ เธอก็ยังยิ้ม วันหนึ่งหนูจะทำให้ยายได้พักบ้าง ตอนค่ำ ดาวน้อยกับยายคำกินข้าวใต้แสงตะเกียง ยายพูดเสียงเบา ดาวน้อย ยายอยากเห็นหนูได้เรียนหนังสือ ได้มีชีวิตดีๆ ดาวน้อยพยักหน้า หนูจะทำให้ยายภูมิใจให้ได้เลยจ้า ดาวน้อยเข้านอนบนเสื่อผืนเก่า ก่อนนอนเธอมองแสงดาวลอดช่องไม้หลังคา ดวงดาวพวกนั้นสวยจัง หนูก็อยากให้ใจของหนูสว่างเหมือนกัน ดาวน้อยหลับและฝัน ในความฝัน เธอเห็นตัวเองใส่ชุดนักเรียน ถือสมุด เดินท่ามกลางทุ่งข้าวสีทอง เสียงยายดังขึ้นในฝัน แสงดาวที่แท้จริง อยู่ในหัวใจของหนูนะลูกนะ ยามรุ่งเช้า ดาวน้อยยืนมองพระอาทิตย์ขึ้น แสงอาทิตย์ส่องใบหน้าเล็กๆอย่างอบอุ่น เธอยกมือไหว้พระอาทิตย์ สวัสดีวันใหม่ ดาวน้อยจะเริ่มต้นอีกวัน ด้วยหัวใจที่สู้เหมือนเดิม